มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โครงการคนละครึ่งพลัสหรือว่าการต่อยอดโครงการคนละครึ่งพลัสเดิมที่มีเป้าหมาย การกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น และเพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศ ภายใต้การขับเคลื่อนของรัฐบาลที่นำโดยนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งมีแนวคิดฟื้นฟูโครงสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะคะ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพ และสร้างสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อยทั่วประเทศค่ะสำหรับประชาชนที่เปิดให้ผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังตั้งแต่ 20-26 ตุลาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาและใช้สิทธิ์ได้ 29 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2568 คุณสมบัติและเงื่อนไขผู้ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัส 2568 ใครได้สิทธิ์บ้างสำหรับคนละครึ่งพลัสในปี 2568 นะคะ เช็คสิทธิ์ให้ชัวร์ว่าคุณมีสิทธิ์และตรงตามเงื่อนไขหรือไม่ เพราะผู้เข้าร่วมโครงการถูกแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักได้แก่ผู้เสียภาษีเงินได้ และประชาชนทั่วไป พร้อมข้อจำกัดอื่น ๆ ที่ควรจะรู้ก่อนใช้สิทธิ์ มาดูกันว่าเรามีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขหรือไม่ กลุ่มเป้าหมายประชาชนผู้ยื่นแบบภาษี 2,400 บาทต่อคนนะคะ ตลอดโครงการสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกิน 200 บาทต่อวัน ประชาชนผู้ยื่นแบบภาษี 2,000 บาทต่อคน ตลอดโครงการสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกิน 200 บาทต่อวัน ขั้นตอนการสมัครนะคะสำหรับคนละครึ่งพลัสค่ะ ในปี 2568 นั้น แบบครบจบในแอปเป๋าตังสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ ต้องกดทะเบียน กดลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมถึง 26 ตุลาคมค่ะ เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันลงทะเบียนไปจนถึงการยืนยันตัวตนถือเป็นสิ่งสำคัญ วิธีลงทะเบียนนะคะ พร้อมใช้งานแอปแล้วขั้นตอนถัดมาคือลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง 2568 ไม่ว่าคุณจะเคยลงทะเบียนมาก่อนหรือไม่เรามีวิธีการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิโครงการที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งนะคะ ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิโครงการผ่านทางแอปเป๋าตังรอรับ SMS แจ้งผลลงทะเบียนภายใน 3 วัน ดาวน์โหลดติดตั้งยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังพร้อมสมัครบริการ G Wallet สำหรับใช้จ่าย รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ ประชาชนใช้แอปเป๋าตังเพื่อจ่ายค่าอาหารเครื่องดื่มแล้วก็สินค้าทั่วไป ร้านค้าติดตั้งแอปถุงเงินเพื่อรับชำระจากผู้ซื้อนะคะ ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ต้องใช้สิทธิ์ภายใน 11 พฤศจิกายน 2568 ก่อนเวลา 23 นาฬิกาเพื่อมิให้ถูกยกเลิกสิทธิ์ได้ค่ะสำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนแล้วนะคะ คุณที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งรอบที่แล้ว ติดตั้งแอปเป๋าตังสมัครบริการ G Wallet หากยังไม่สมัครบริการ ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวในปัจจุบันด้วยค่ะ ยอมรับตกลงเงื่อนไขใหม่ของโครงการเริ่มใช้สิทธิโครงการระยะเวลาต่อไปที่กำหนด ทางนี้รัฐบาลมีการอัปเดตเงื่อนไขเพิ่มเติมสำหรับคนละครึ่ง 2568 นะคะ เพื่อให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ต่างๆ อย่างครบถ้วน รวมติดตามรายละเอียดจากโครงการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ